ครับสวัสดีครับ พบกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับมื้อนี้ เสือสะดุ้งไฟครับออกไปซื้อเสือห้องไห้แล้วก็ มาเห็ด ก้อยนะครับกินกับข้าวเจ้าครับ อันนี้กุ้งหวานครับกุ้งหวานซื้อมาจากนครศรีนะครับเพิ่งกลับมาจากโคราชนะครับพี่น้อง มาก็เลยหิวข้าวกันเลย เห็นเนื้อเขาขายอยู่หน้าอีแลนด์นะครับ ซื้อมาโลนึงครับเห็ดเอาประมาณจากครึ่งกิโลละใส่กระป๋องไว้กินบ่เบิดก็เข้าตู้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือสิบหก สิบหก แปดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เยี่ยมร้อยฟ้ารวมครับมื้อนี้บ่กินดิบครับบ่กินดิบมื้อนี้ มันเมื่อยนะครับกินซุปดีกว่า อันนี้อันกุ้งแช่บ๊วยนะครับ แซ่บของเขาอยู่พี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บได้แซ่บได้มื้อนี้ฮะ นะครับ เสือสะดุ้งไฟ อืม คือคือคือพี่น้อง ผมตายบ่เรื่อง <laughs> อืม เสียงแกะกล่องเลยพี่น้อง แกะกล่องกุ้งครับ เก็บผักหูเสือเมื่อกี้พี่น้องโอ้ยหมด ขึ้นยังวะ ผักก็มีแบบมะตูมซาอุเนาะเพื่อนว่าเนาะ ใบหูเสือมะเกลือนะครับ บ่ได้เตรียมการบ่ได้เตรียมการมาเห็นเขาขาย ขับรถผ่านมาเห็นเขาขายหวยเนื้อคือเป็นจากงัวน้อยครับ งัวน้อยอยู่พอเอากัดมา เสือครึ่งโล เนื้อก้อยครึ่งโลว่ะ ก้อยแต่เสือกินบ่เบิดละพี่น้องเอ้ย อือหือ คือคือคือ อืมเนาะ แม่บ้านมันถามว่า กินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเหรอพี่น้อง มามามา ข้าวหยังก็ได้วะ คือว่าข้าวข้าวน้อยก็มีแห้งข้าวหลายก็มีแห้งวะ <laughs> เบาเล่นนะครับ อืม คักคักคัก กินดิบก็ยันเป็นพยาธิเพิ่นว่าแม่บ้านเพิ่นว่า อืม แมงตูมนะครับ ที่จริงแล้วผู้ข้าก็บ่มักเป็นผัก แต่ว่ากินเนี่ยก็ต้องกินเนาะครับเพราะว่ามัน โอกาสให้มีไฟเบอร์เพิ่นเนาะ ตามศัพท์ที่หมอที่ พยาบาลเพิ่นบอกเนาะ ลูกเหรอครับบอกอืม พอกินเนื้อกินผักเด้อครับว่ะ <laughs> ผลดีเนาะผลดีแต่หัวปีเนาะพี่น้องนอกปีนี้ กลับมาจากโคราชไม่ได้ลงคลิปให้เบิ่งครับเมื่อวาน อุบัติเหตุอย่างหลายนะครับ อุบัติเหตุต้องรถ มะพร้าวลงไปแช่ในคลองนะครับพร้าวแช่คลองนะครับ แช่เป็นลำนะพี่น้อง ช่วงไอ้ ที่ออกลำตะคองน้องวานเนาะฝนจะตกเนาะพี่น้อง ที่มันซ่านะครับส่งงานเมื่อวานเพราะว่าลูกค้าเพิ่ง สั่งแท่งมานะครับ ทางบริษัทจัดส่งผมบ่ได้เตรียมไปให้พี่น้องเซลล์บ่แจ้งเนาะ เซลล์เพิ่นบ่ได้แจ้งเข้ามาว่า ให้เอาโทสเอาแท้งไปลงให้ลูกค้าด้วยว่าท่านเขาสั่งไปสองใบนะครับ กระท่าเขาแล่นไปเอาพุ่นละพี่น้อง โคกกรวดนะครับผมไปลงอยู่กลางดง เพื่อสิล่างแท่งแล้วเพื่อสิหั่นนี่เขาว่าเพื่อสิได้เอาแท่งมานี่ เจ้าแรกเที่ยงนะครับออกออกจากไอ้ บ่อนที่แรกนะครับเที่ยง เจ็ดบ่อนเกือบหมดแล้วครับเมื่อวาน อีล่าอีเรือพี่น้องเอ้ย แล่นมาฮอดไอ้ นั่นก็ประมาณหกโมงครึ่งเนาะบ่อนช่างรถก่อนขึ้นเขาปักนะครับแต่ช่าง แวะเข้าไปอาบน้ำอาบท่านะครับ นั่งไปนั่งมารับเสร็จแล้วพี่น้องเลยตื่นมาห้าทุ่มออกจากหันห้าทุ่มนะครับมาฮอดบ้านแปดโมงครับ ก็เลยไปเห็นเขาขายเนื้อหอยอ่อนต้นเตี้ยนหัวสมเขียวก็จัดส่วนตัว เรียบร้อยเปิดฝานครับ แซ่บคือเก่าพี่น้องอยู่บนเก่านะครับหน้าบ้านนะครับสำนักกระบอกครับ นะครับเอาคลิปนี้ซ้ำนี้แหละพี่น้องกินข้าวก่อนแล้วสิได้ไปเช็คพวงมาลัยรถ ไปแต่พวงมาลัยล้อบ่ไปครับเมื่อวานโอ้เกือบเกือบเกือบ เกือบอีลุบตุบตับลงหน่วย <laughs> รวยคนที่อยู่ทางหลังอ่ะรวย ครับคลิปนี้นะครับรับความขอบคุณนะครับจากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ สวัสดีครับ